เออคลิปนี้เพจประโยชน์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ครับผม โอ้ยไม่ได้เรียนมานานเนาะ เห็นเพจมาอัพอัพมานี่ผมก็มารีวิวเลย เอออีเวนต์แรกก็คือ วาเลนไทน์ box ครับสะสมอักษร ลุ้นรับไอเทมฟรี ขอเชิญเหล่านักสู้ช่วยกันออกรวบรวม และตามหาตัวอักษรวาเลนไทน์ ที่กระจายกระจายยัง สถานที่ต่างๆของในบริษัท เพื่อนำมาลุ้นรับไอเทม สุดแหล่กันได้เลย วันที่สิบห้าไปถึงวันที่สิบเก้าแล้วโอ้ถึงสิ้นเดือนเลย ในกิจกรรมส่งท้ายครับ รายละเอียดกิจกรรม ตัวอักษรก็นี่ครับ Tower of Undead หนึ่งสองแล้วก็มันแมลงหนึ่งสอง ดันลาวาดัน เอออะไรนะ ดันเรือธรรมดาเออ แล้วก็ดัน ร้อยสามห้าส้ม อันนี้เป็นพวกดัน hard ครับดัน hard ต่างๆนานาครับ เออลาวาถ้ำนอน งู hard เออ panic panic ก็ถ้ำนอนเออใช่ คาตาบอมก็น้ำแข็งโอ้โอเคลาวาก็ ลาวาเออแล้วก็ steamer steamer ก็เป็นน่าจะเป็นเออรถไฟเออ แล้วก็ตัว T กับ I ก็ กุญแจสองสามสี่ เมื่อสะสมครบนำไปแลกไอเทมกิจกรรม แลกการใช้ตัวอักษรวาเลนไทน์หนึ่งชุดพร้อมเงิน หนึ่งจุดห้า ล้าน เอ แซ ในการแลกกล่อง อันนี้กิจกรรมส่งท้ายใช่ไหม เมื่อสะสมครบแล้วนำไปแลกไอเทมกิจกรรมวาเลนไทน์ box เอ็ม ซี ยู ครับ เตรียมเงิน หนึ่งจุดห้า เอ็ม ในการเปิดในการแลกด้วย แล้วก็เตรียมตัวอักษรด้วย เรามาดูของในกล่องบ้าง มาซูมออกไปหนึ่ง สวีท เยอะอยู่ของ แต่ว่ามันจะไม่ได้มันจะได้ใช้เลยในของเอามาแค่เอามาเป็นส่วนร่วมร่วมสนุกเฉยๆ โอเคเห็นนะ Farewell Full Set เซตไอเทมสุดมัน จนวัน ส่งท้าย Farewell Full Set กล่าวคำลาในบริษัทไปพร้อมกับ Farewell Full Set ให้ผู้เล่นทุกคนสามารถ มีเซตอาวุธ และ สิ่งของสวมใส่สุดโหดไว้มัน กันจนวันสุดท้ายเวลาเวลาถึง วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์อืม รายละเอียดกิจกรรม เอ็น พี ซี จะเปิดขายไอเทมอาวุธและสวมใส่ Enchant ยี่สิบ ดี วาย สิบห้า และกาสามล้าน สาม เอ็ม อืม เรามาดูซูมดูไปนะครับ ซูมดู ผูกมัดไอดี ผูกมัดไอดีทั้งทุกอย่างเลยครับของนี่ มีตั้งแต่โอบ โอบคิตตันคาตาน่าบีเดคาน่าเกสซอสชาคาม ชุดวอล ชุด ชุดดาบโล่ ชุด จี แอล ชุด เอฟ บี เอฟ เอ เอฟ จี บี แอล วี ดี เอ็ม อืม มีครบทุกอาชีพเลย แล้วก็มี มีใบมาครับ ใบอัลติเมทล้วนๆครับนี่ เออ ไม่ ไม่ล้วนๆสิ มันมีใบขั้นไฮ ใบขั้น ขั้นขาวมาด้วย แล้วขั้นนี้ขั้นอัลติเมท มา เรามาดูของ เออ ในนี้ก่อน เอ็น พี ซี ยู ลองอินบ็อก วาเลนไทน์บ็อกครับเนี่ย มีกล่องเดียวโดดๆเลย แล้วก็ยังให้เราหา ตัวอักษรมาเปิด ไม่รู้ใครจะสนใจกิจกรรมนี้ไม่รู้ ไม่น่าจะมีมั้งมีก็มีส่วนน้อยน้อยมากเลย แบบว่าลงแบบเซ็งๆแบบฆ่าเวลาหาตัวอักษรอะไรอย่างนี้ แล้วก็ Farewell Full Set ครับ เนี่ย สาม เอ็ม ชิ้นละ เอ็ม ใช่ไหมเนี่ย โอ้ อันนี้อาวุธชิ้นละ เอ็ม อาวุธมีระยะเวลา สามสิบ วัน สามสิบ วันได้เลย อาวุธมีระยะเวลา สามสิบ วัน เอ้า แล้วโอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ดึง ขายคืน ผมไม่ได้ดึง แล้วก็ full set สองครับ full set สอง มีอะไรบ้าง full set สอง ก็มี เดี๋ยววันไหนโกบ เอฟ จี บวก ยี่สิบ อืม โอ้จะซื้อมาใส่สักชิ้นนี่ โอ้โห อึดขึ้นเลยเนี่ย ลงดันตรงไหน ลงดันไหนก็สบายเลยนะ full set สาม full set สาม เออ นี่ครับ มีใบ Magic Skill M Sword M ใบละ M มีใบ แต่ไม่มีหิน ก็แค่นั้นเลย <laughs> เซต M แล้ว เออ Goodbye Pandora Box ก็มีแค่นี้ครับ ส่วน shop ส่วน shop ก็เหมือนเดิม อืม เหมือนเดิมก็มันก็ เขาก็ไม่ได้ มีอะไรขายแล้วครับ shop นี่ shop ก็เหมือนเดิมเป๊ะ ก็อย่างว่าเนาะเกมใกล้ปิดแล้ว โอ้ใจหายเลยอยู่ๆเกมใกล้ปิดนี่ งั้นผมก็ขอตัวเดี๋ยวผม แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม ไม่รู้วิดีโอหน้าจะทำอะไรอีกนะ เออ ไม่รู้ทำอะไรเนาะวิดีโอหน้านี่ ไปแล้วครับ